รื่องแรกเรื่องพรกฉุกเฉินกันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงของพรกฉุกเฉินนะอ่ะมีใครมีความข้อห่วงกังวลหรือว่าได้รับผลกระทบอะไรจากพรกฉุกเฉินที่ ที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยสามารถแชร์นะคะอ่าอุปสรรคในชีวิตกันเข้ามาได้นะ แต่ที่เป็นข่าวเยอะมากในในสัปดาห์นี้อ่าสวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการทักทาย ที่เป็นข่าวเยอะมากในสัปดาห์นี้ก็คือว่ามีนักกิจกรรมจำนวนมากถูกถูกดำเนินคดีด้วยข้อข้อหาตามพรกฉุกเฉิน ข้อหาตามพรกฉุกเฉินหมายความว่าไง คือเวลาที่คือพรกฉุกเฉินเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะ ส่วนใหญ่เราเราเราจริงๆเราสื่อสารกันด้วยคำที่ผิดเยอะพอสมควรที่ว่าต่ออายุพรกฉุกเฉินเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ต่ออายุพรกฉุกเฉินมันคือต่ออายุการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน คือพรกฉุกเฉินเนี่ยมีอยู่ในประเทศนี้ไม่ได้ไปไหน แต่ว่าเราจะ เอาข้อกำหนดต่างๆในพรกฉุกเฉินเนี่ยมันมันจะถูก activate หรือมันจะถูกเริ่มต้นใช้งานเนี่ยมันต้องมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน สิ่งที่เป็นอยู่ก็คือว่าทางพลเอกประยุทธ์นะคะ โดยอาศัยอำนาจของครม.เนี่ยประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ภายใต้พรกฉุกเฉินเนี่ยเมื่อมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน นายกรัฐมนตรีจะมีอำนาจพิเศษขึ้นมานะคะ อำนาจค่อนข้างจะเบ็ดเสร็จ จริงๆมันไม่ได้เป็นแบบตัวนายก แต่ว่าคือผู้อำนวยการส, สถานการณ์ผู้ที่ต้องเป็นหัวหน้าในการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นเนี่ยในครั้งนี้ก็คือนายกรัฐมนตรี ปกติมันไม่จำเป็นต้องเป็นนายกก็ได้ จริงๆแล้วในมาตราเก้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย จะต้องเป็นอำนาจของรองนายกท่านใดท่านหนึ่งนะคะที่จะเป็นเฮดนะคะของการควบคุมสถานการณ์ แต่ว่าในครั้งนี้สถานการณ์โควิดเนี่ยคือตัวนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองเลย แล้วก็ได้มีการประกาศมาตั้งแต่ ปลายเดือนมีนาคมใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อเนื่องมีการต่ออายุกันมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงล่าสุดเนี่ย ไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดมาเกินสามสัปดาห์แล้วในประเทศไทยนะคะ คือตัวเลขเป็นศูนย์เลยเนี่ย แต่พรกฉุกเฉินก็ยังคงอยู่ผลของมันก็คือว่า นักลงทุนต่างๆเนี่ยเวลาที่เขาจะลงทุนในประเทศไหนเนี่ยค่ะเขาจะต้องมั่นใจว่าเขาทำงานอยู่ภายใต้กฎหมายอะไร กฎหมายนั้นจะต้องรู้ว่ามีอะไรอยู่บ้างแล้วก็คาดเดาได้ว่าโอเคเขาทำตาม เขาลงทุนแล้วก็ประกอบกิจการภายใต้กฎหมายแบบนี้นะ แต่เมื่อมีกฎหมายแบบพรกฉุกเฉินหรือภาษาอังกฤษเรียก emergency decree เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันสามารถจะมีประกาศคำสั่งออกมาณนาทีไหนก็ได้ แล้วก็มีมีสถานะเป็นกฎหมายเลย เมื่อมีบรรยากาศแบบนี้เนี่ยนักลงทุนปกติจะหนีนะคะเพราะว่าไม่มีใครจะเอาเงินมาลงทุนในประเทศที่ มีคำสั่งออกมาเป็นกฎหมายเมื่อไหร่ก็ได้เท่ากับว่าเขาไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่รู้ว่าวันไหนจะเดินทางเข้าประเทศได้ออกประเทศได้ไม่รู้ว่าวันไหนโรงงานจะเปิดทำการได้หรือวันไหนโรงการโรงงานจะถูกสั่งให้หยุดการผลิตดังนั้นไอ้กฎหมายแบบนี้มันทำร้ายเศรษฐกิจมากๆเพราะเหตุนี้ค่ะเพราะว่ามันมันทำให้ประเทศอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ และไม่มีใครจะอยากลงทุนในประเทศที่กำหนดให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ อันนี้คือเหตุผลข้อที่หนึ่งนะคะ เหตุผลข้อที่สองคือภายใต้พรกฉุกเฉินเนี่ยก็มีการออกประกาศคำสั่งอะไรมากมายเลยที่มันมามีผลกับชีวิตประจำวันแล้วก็การทำมาหากินของผู้คนนะ โอเค เราอาจจะเห็นว่ามีมาตรการเคอร์ฟิวบ้างละ เคอร์ฟิวตอนนี้ยกเลิกแล้วใช่ไหมคะ มีการห้ามเปิดกิจการบางอย่าง อนุญาตให้เปิดกิจการบางอย่างด้วยเงื่อนไขบางอย่าง ซึ่งเราคงไม่ต้องมาไล่มาตรการกันนะ แต่ว่าหลายๆคนก็คงเห็นว่ามันก็มีหลายอย่างที่มันไม่ได้สมเหตุสมผลเลยนะคะ โดยเฉพาะว่าถ้าดูประเมินความเสี่ยงณปัจจุบันเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเป็นการออกมาตรการโดยไม่ได้มีการประเมินความเสี่ยงณปัจจุบันเลย คือหกเดือนที่แล้วคิดยังไง เข้าใจโลกนี้ยังไง หกเดือนผ่านมาเหมือนไม่มีความรู้อะไรใหม่เกิดขึ้นเลย มันก็สร้างความเสียหายกับการดำเนินชีวิตแล้วก็การทำมาหากินของประชาชนเนี่ยค่อนข้างมาก อันนี้คงปฏิเสธไม่ได้ แต่ว่าอีกสิ่งใหม่ที่มันงอกขึ้นมาเกี่ยวกับการใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยก็คือเหมือนการใช้กฎหมายผิดประเภทอะเราจะเห็นนักกิจกรรม จำนวนเยอะมากนะคะ ตอนนี้เป็นสิบ สิบรายแล้วที่โดนตั้งข้อหา ว่าละเมิดคำสั่งตามพรกฉุกเฉิน คือในคำสั่งที่ออกมาเนี่ยมันจะมีคำสั่งหนึ่งที่เกี่ยวกับการห้ามการชุมนุม แต่เจตนารมณ์ของคำสั่งตอนที่ออกมาตามที่กฎหมายระบุนะ ก็คือว่า เขาไม่อยากให้มีการแออัดเกิดขึ้น เพราะว่าการที่คนอยู่ด้วยกันอย่างแออัด อย่างในพื้นที่ชุมนุม คนอาจจะอยู่ด้วยกันอย่างแออัดเนี่ย มันทำให้เกิดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่เราเกิดสิ่งที่เราเห็นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือนักกิจกรรมจำนวน สามคน สี่คน ห้าคน เอ่อ หรือมากกว่านั้นนิดหน่อย เป็นหลักสิบคนอะไรอย่างเงี้ย ออกมาชูป้ายนะคะ อาจจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้วันเฉลิมบ้าง หรือว่า เรียกร้องให้ยกเลิกพรกฉุกเฉิน หรือเป็นการแสดงออกที่มันเป็นไปโดยสันติ แล้วก็มีคนน้อยมากๆ คือบางทีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยน้อยกว่านักข่าวอีก แต่คนเหล่านี้กลับถูกดำเนินคดีข้อหา ฝ่าฝืนคำสั่งตามพรกฉุกเฉิน เรื่องเรื่องห้ามชุมนุม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นความผิดปกติของ เอ่อเจตนาในการใช้กฎหมาย ถ้าบอกว่ากฎหมายนี้ออกมาเพื่อป้องกันโรคระบาดจริงเนี่ย คุณจะต้องซีเรียสกับเวลาที่มีจุดรับบริจาค แล้วมีคนไปรวมกันเป็นพันคน ถ้าใครจำได้นะ ภาพเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สาม พฤษภาคมนะคะ ก็คือ อ่ากว่าหนึ่งเดือน ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ที่เทศบาลแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรี มีประชาชน ห้าพัน คน ไปเบียดเสียดแออัดยัดเยียดกันที่เต็นท์จุดรับบริจาค วันนั้นเขาไปรับบริจาคไข่ น้ำแล้วก็ข้าวสาร นะ ห้าพัน คนตรงนั้น ถามว่าจริงๆถ้าถ้ามีการแพร่ระบาดได้เนี่ยก็คงก็คงติดกันเป็นเป็นร้อยแล้วนะคะแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่ประเด็นของโบที่เล่าก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณจะใช้พรกฉุกเฉินด้วยความซีเรียส ด้วยความตั้งใจที่จะคุมการระบาดของโรคจริงเนี่ย ไอ้สถานที่แบบนั้นแหละ ที่จะต้องถูกตั้งข้อหาคนที่จัดงานนั้นขึ้นมา ในกรณีนั้นคือของรัฐเองเนี่ยจะต้องถูกตั้งข้อหาถูกไหมว่าเอาคนมาชุมนุมกันเป็นพันคนแล้วมันเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบาด หรือใน บี ที เอส นะคะที่ก็มีคนอยู่ด้วยกันอย่างหนาแน่นก็ไม่เห็นมีความพยายามที่จะไปทำอะไรหรือว่าดำเนินคดีกับผู้ประกอบการ บี ที เอส ก็ไม่เคยมีแล้วมันก็ไม่ได้มีการติดเชื้อกันจากตรงนั้นด้วยแต่ คุณกลับอ้าง คำสั่งตามพรกฉุกเฉินเนี่ยมาดำเนินคดีกับนักกิจกรรมที่เรียกร้องความเป็นธรรมเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคนที่ถูกอุ้มหายบ้างที่เรียกร้องให้มีการยกเลิกพรกฉุกเฉินบ้างหรือที่เรียกร้องอะไรก็ตามที่คุณมองว่ามันเป็นการแสดงออกทางการเมืองเนี่ยคุณกลับเอาข้อหานี้ไปตั้งให้เขาและณตอนนี้มีเป็นสิบสิบคนแล้วแล้วก็มีมาใหม่ทุกวันนะวันนี้ก็มีอย่างคนที่บรู้จักเนี่ยหนุ่ยอภิสิทธิ์เนี่ยก็ได้ หมายเรียกในวันนี้เพราะฉะนั้นพรกฉุกเฉิน กล่าวโดยสรุป นอกจากจะทำให้นักลงทุนหนีแล้วเพราะมันคือสถานการณ์ที่อยู่ภายใต้กฎหมายไม่ปกติ นอกจากจะทำให้ประชาชนทำมาหากินลำบากใช้ชีวิตด้วยความ ไม่สะดวกสบายแล้วก็ไม่ใช่แค่ไม่สะดวกสบายมีความเสียหายในคุณภาพชีวิตแล้วเนี่ยยังถูกเอามาใช้เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของรัฐบาล เอามาใช้เพื่อจัดการกับ ผู้เห็นต่างทางการเมืองหรือเอามาใช้เพื่อจัดการกับคนที่แค่อยากจะแสดงออก ในเรื่องสิทธิมนุษยชนอย่างกรณีวันเฉลิม ดังนั้นถามว่าวันนี้พรกฉุกเฉินมีประโยชน์อะไรพรกฉุกเฉินทำให้ใครได้ประโยชน์ ก็คงจะชัดเจนนะคะดังนั้น ในวันพรุ่งนี้ค่ะมีนักกิจกรรมเป็นเครือข่ายเลยมาจากหลายๆกลุ่มเลยนะคะเขาจะจัดกิจกรรมกัน โบก็ได้มีส่วนรับรู้ในกิจกรรมนี้ด้วยนะคะเราก็สนับสนุนนะเราสนับสนุนเต็มที่ค่ะจะมีนักกิจกรรมไปแสดงออกนะคะอ่านแถลงการกันหน้าทำเนียบรัฐบาลในวันพรุ่งนี้ตอน สิบโมงเช้าถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถไปร่วมแสดงจุดยืนกันได้นะคะว่า ต้องการให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินก็คือยกเลิกเนี่ยการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเลิกใช้กฎหมายพิเศษแบบนี้ได้แล้วเพราะว่าเห็นได้ชัดว่ามันบ่อนทำลายนะคะทั้งบ่อนทำลายเศรษฐกิจนะคะบ่อนทำลายคุณภาพชีวิตประชาชนแล้วก็บ่อนทำลายสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกอย่างสงบสันติที่รับรองไว้ตามรัฐธรรมนูญด้วยนะก็พรุ่งนี้ สิบโมงเช้าถ้าใครว่างนะคะก็ ไปเจอกันได้ที่หน้าทำเนียบรัฐบาล